ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ ไร่โรงคั่วกาแฟนะครับอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็พามาดูนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการปลูกต้นกาแฟนะเดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆนะครับ นี่คือปลูกต้นกาแฟแบบมืออาชีพเลยนะฮะ อันนี้ก็คือขี้เลื่อยนะขี้เลื่อยที่แห้งแล้วนะครับเอามาคลุมปกอย่างนี้เลยนะครับผม นี่คือต้นกาแฟนะ ที่โรงคั่วกาแฟ นะครับอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับอันนี้ก็คือเป็นระบบ สายน้ำนะครับ เป็นการให้น้ำด้วยระบบสายน้ำนะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็ปลูกกาแฟนะครับข้างริมนานะฮะส่วนตัวนี้ก็ นี่แหละครับคือต้นกาแฟ อันนี้คือเม็ดกาแฟ อันนี้นะครับคือเม็ดกาแฟนะฮะนี่ เม็ดกาแฟฮะ นี่คือลูกกาแฟ ลูกกาแฟก็เป็นอย่างนี้เลยนะฮะอันนี้แต่ว่าลูกนี้มันฝ่อนะ พอแกะออกมาก็จะเห็นเมล็ดอย่างนี้เลย อันนี้คือเมล็ดกาแฟเห็นไหมครับ อันนี้คือเราปล่อยให้เมล็ดกาแฟมันแห้งคาต้นนะ นี่นะครับคือเมล็ดกาแฟเลยครับ เห็นกันชัดๆนะ อันนี้คือลูกกาแฟนะผม ลูกกาแฟ เนี่ยพอแกะออกมาปุ๊บลูกกาแฟมาปั๊บก็จะเจอเมล็ดกาแฟเนี่ย เห็นไหมครับ นะครับปลูกเป็นการปลูกกาแฟนะครับริมนานะตัวนี้ก็เป็น เป็นทุ่งนานะครับ แปลงขนาด ประมาณครึ่งงานนั่นนะไม่ถึงงานนะครับ ประมาณ30 ตารางนะ30 ตารางเมตรตารางวานะ ก็มีกระท่อมนะ ก็ มีนานะครับ แล้วก็ปลูกกาแฟริมนานะ นอกจากนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูก็มีโต๊ะนั่ง เล่นชิวๆนะนั่งเล่น โซเลกันนะ ส่วนด้านนี้นะครับที่ผมสนใจคือมุมนี้เลย เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า หลังนี้คืออะไรนะทำไมรูปทรงมันช่างคล้ายๆกับศาลาอะไรประมาณนั้นนะนี่นะครับผม นี่คือศาลาธรรมนะ ศาลาธรรมสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม แบบบ้านๆมากนะครับเดี๋ยวผมพามาดูศาลาธรรมนะฮะ นี่คือต้นวาสนานะฮะ โอ้โหนี่คือศาลาธรรมนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ3 องค์นะฮะ มีทั้งพระพุทธรูป องค์ขาวนะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าศาลาเป็นไง นี่คือปิ่นโตนะปิ่นโตห้อยที่ศาลานะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับไปดูว่าที่ศาลามีอะไรบ้างนะครับ มีชายหนุ่มหญิงสาวนะครับ หน้าตาก็คงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับนี่หันหลังให้แบบนี้แสดงว่าหน้าตาไม่ดีหรอกครับ <laughs> ไปเลยดีกว่าคนนี้กำลังนั่งกรรมฐานอยู่ <laughs> อย่าคิดมากนะครับ ว่าคนโสดก็อย่างนี้แหละ
มาถ่ายทำไม
นะครับผมอ๋อนี่คือศาลา
ถ่ายอันนี้เป็นครีเอทีฟนะ
ศาลานะครับด้านบนนี้ก็เป็นปิ่นโตนะครับเรียงห้อยเลยนะฮะแบบสมัยเก่าโบราณนะครับ พอพระ จะเอาปิ่นโตมาห้อยไว้อย่างนี้นะครับที่ศาลานะ
เอาสุ่มมา
ญาติโยมก็สามารถหยิบจับไปแล้วก็ เอา เขาเรียกว่าจังหันนะครับใส่ปิ่นโตแล้วก็มาถวายพระท่านที่วัดนะฮะพอตก เที่ยงตกเย็นก็มาเอาปิ่นโตไปต่อ กลับไปนะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับก็คือด้านหน้านี้นะครับ อันนี้เป็นก้อนหินใหญ่เลยนะหินทรายก้อนขนาดใหญ่เลยนะ ครับผม ก็มีพระพุทธรูปสององค์นะฮะองค์ใหญ่นะฮะแล้วก็องค์เล็กนะฮะใครเห็นพระพุทธรูปกี่องค์ครับผม ดูดีนะครับว่ามีพระพุทธรูปกี่องค์แล้วก็มี อย่างอื่นด้วยหรือเปล่านะทีนี้เรามาดูด้านข้างนะครับผม นี่คือด้านข้างนะ สลักนะ อันนี้คือสลักพระไตรปิฎกเลยนะเนี่ย นะโมสามจบ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา นะติตังพยามะนาคายะสาธุอภินังนาคาสาธุโนพันเตยะมะยะมะนะครับผม แปลว่ายังไงอะ สำหรับคนที่ได้เรียนธรรมบาลีมานะครับก็ จะแปลรู้ความเลยนะฮะ ผมก็จะแปลคร่าวๆนะครับก็ประมาณว่า ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วก็พญานาคราชนะครับ สาธุอภินังนาคาสาธุโนพันเต ข้าพระพุทธเจ้า ขอ ยังไงล่ะ สักการะประมาณนั้นนะครับ พญานาคนะครับผู้อาวุโสนะผู้มีอิทธิฤทธิ์มากอะไรประมาณนั้นนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา นะติตังพยามะนาคายะสาธุอภินังนาคาสาธุโนภันเตยะมะยะมะ